เรามาดูไทม์ไลน์บางช่วงบางตอนฮะแม่เท้าตู้เนี่ยนะฮะเดินขึ้นเขาไปเก็บเห็ดฮะปรากฏว่าไปเจอรองเท้าฮะแล้วตั้งใจจะเอาไปให้หลานแต่ก็ลืมฮะเลยเอารองเท้าเนี่ยไปวางไว้ที่โขดหินฮะลุงฟุเนี่ยเดินขึ้นเขาแบกกระสอบปุ๋ยไปน้ำหนักสิบสองกิโล
เฮ้ย นี่มึงเอาข่าวอะไรมาปนกันมาหมดแล้วเนี่ยนี่
ข่าวลุง
ข่าวลุงฟุกับแม่ตู้เหรอ
ลุงฟุกับลุงตู้แม่ตู้หาหน่อไม้ค่ะ
เอ้า ก็เอาลุงฟุกับแม่เท่าตู้สิเรื่องอื่นคดีอื่นฉันไม่ได้ตัดสิน
ขอโทษค่ะท่านใต้เท้า สาเหตุที่ท่านอ๋องง้วนข้าแม่เท่าตู้กับลุงฟุเนี่ยไปล่วงรู้ความลับที่ท่านอ๋องง้วนอ่ะได้เสียกับ คุณนายใหญ่ค่ะใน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 สุสานนั่นนะคะก็เลยถูกฆ่าขนาดดิฉันนะคะยังโดนไปด้วยเลยค่ะ
เฉียวช่วย เจ้าอย่าพูดลอยๆโดยที่ไม่มีหลักสี่นะ
หลักฐาน
แล้วเจ้ามีหลักฐานหรือเปล่า
ข้ามีลับค่ะ
เฮ้ย ความลับ
ใช่ค่ะมีคลิปที่ข้าแอบถ่ายคลิปไว้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำอะไรไม่ดีในศาล
แม่นาง
ข้าจะเอาเครื่องบันทึกคลิปวิดีโอมาให้ท่านดูไงคะ
แล้วไปเก็บไว้ไหมตรงนั้น
ในนี้มันเป็นที่ลับสุดๆแล้วค่ะ
โอ้โห ส่อเข้าไป
ทำไมลึกจังวะล่ะ
ส่อเข้าไป
เยอะค่ะ
เฮ้ย
เอามาดูซิจันเจ้า
เปิดเสียง
เบียดหูกูเลย ค่อยๆดูไม่ต้องรีบ
โถ
โอ้โห
ทำไมทำกันได้ถึงขนาดนี้
อืมทำไมดูกันเงียบเลย มีอะไรก็วิจารณ์มาบ้างกันนะ
มีกลืนน้ำลายด้วยมีกลืนน้ำลาย
โอ้โหเนียนกริบ เนียนกริบเลย
ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยใจร้ายมากนี่
กลืนน้ำลายกันทำไม
เฮ้ยหยุด
น่าเสียใจจริงๆ
ทำไมอ่ะ
เสียใจที่เขาทำตัวแบบนี้
เสียใจว่าคลิปมันสั้นไปหน่อย
นี่
ประหาร